เห็นว่าเพิ่งซื้อกระเป๋าให้
ค่ะ อืม
เรื่องในโอกาสอะไรเอ่ย
ก็ไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มี
อืม
โอกาสอยากให้
ไม่มีไม่มีเนื่องในโอกาสก็เลยตกใจมากเป็นเซอร์ไพรส์ค่ะ
เป็นเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
คือกระเป๋าใบนี้ก็
อืม
ก้อยแบบตามหามานานมาก คือเราอยากได้ เราอยากได้มานานมากอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็ ก็พยายามฝากเพื่อนซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนที่แบบไปเมืองนอกหรือตอนที่เราไปเราก็ตามหาก็ไม่เจออะไรเงี้ย
แต่เทสพี่ตู
แล้วก็
แล้วมาได้ยังไง
นไม่น่า
ก็
อะคะ
ไม่น่าจะเลือกกระเป๋านะเออ
อยู่ๆก็
แล้วพี่ตูนไปไปได้ที่มาที่มา
คือเขาเขารู้ว่าเราอยากได้เพราะเราแบบเคยแบบเนี่ยอยากได้อันนี้มากอะไรอย่างเงี้ยเราหาไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เขาบอกได้ไหมคะรุ่นไหนอะไรยังไงทำไมถึงหายากขนาดนี้
มันเป็นสีที่มันหายากค่ะ คือเหมือนกับว่าเขาผลิตสีนี้ออกมา ถ้าเกิดมันหมดแล้วคือหมดเลย เขาก็จะไม่ทำอีกอะไรแบบเนี้ยค่ะอืม
แล้วตอนพี่ตูนเซอร์ไพรส์วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิด
อยู่ดีก็เอามาให้เหรอหรือยังไง
โอ้โห ใช่ค่ะช็อกมากแบบอยู่ดีก็แบบว่าเออมีของให้อะไรเงี้ยแล้วแบบเราก็อะไรอะไรเนื่องในอะไรมันไม่มีวันอะไรเลยอะไรเงี้ยก็หยิบออกมาก็กรี๊ดลั่นบ้าน
ถามพี่ตูนไหมว่าไปได้มาได้ยังไงที่ไปที่มานี่ฝากเพื่อนซื้อหรือว่า
<laughs> ตกใจ พี่ตูนฝากฝากฝากเอ่อเพื่อนซื้อมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะพอดีมีเพื่อนกำลังจะกลับมาอะไรเงี้ยเขาก็เลยฝากให้ช่วยดูแล้วบังเอิญว่าแบบเหลือใบสุดท้ายพอดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ปลื้มเลยงานนี้
ก็ ดีใจค่ะถือว่าโอ้โหเซอร์ไพรส์มากแบบอืม
ปกติ ปกติเขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรเซอร์ไพรส์อย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ไม่ค่อยนะคะคือเซอร์ไพรส์เนี่ยจะเป็นก้อยมากกว่าเพราะเราเป็นคนแบบเหมือนแบบ ผู้หญิงอะเออก็จะกุ๊กกิ๊กชอบทำเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยเขาจะแบบเออเนี่ยครั้งเนี้ยถือว่าแบบตกใจที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
ผู้หญิง
อย่างนี้พี่ก้อยจะหาวิธีเซอร์ไพรส์กลับอะไรอย่างนี้ไหมเอ่ย
อืม ก็เอ่อตอนนี้ก็ยังไม่มีนะคะยังไม่มีโอกาสอะไรแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงเซอร์ไพรส์กันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะอืม
ตอนนี้กี่ปีแล้วคะกับพี่ตูนความสัมพันธ์เป็นแฟน
สามปีค่ะ
กลัวอาถรรพ์ไหมคะ
เลขคลี่มาแล้ว
เลขสาม
มีมีเลขสามมีอาถรรพ์ด้วยเหรอหรือว่ามีแต่เลขเจ็ด
มีด้วยสามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
อ๋อสามห้าเจ็ดอ๋ออืมไม่น่านะคะก็คิดแค่ว่ามันก็เออมันก็ สามปีแล้วมันก็ถือว่าจริงๆแล้วมันก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้องเรียนรู้กันไปอะไรเงี้ยก็ ก็ว่ามันมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็ให้มันให้มันยาวๆต่อไปละกันถ้าเกิดว่าเป็นไปได้อะไรเงี้ยอืม
มีวางอนาคตกันไว้หรือยังคะพี่ก้อย
คิดไว้บ้าง
ไม่ได้วางเป็นแบบเป็นจริงเป็นจังอะไรอะค่ะก็คือเราก็ตั้งใจทำงานของเราก่อนทั้งคู่ยังมีอะไรที่ต้องต้องรับผิดชอบกันเยอะอะไรเงี้ยพี่ตูนก็กำลังเตรียมอัลบั้มใหม่อยู่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า ช่วงเนี้ยเราเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องเอ๊ะนาฬิกาค่ะ <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะรับผิดชอบเรื่องนี้แล้วก็ดูแลครอบครัวของของเราเองให้ให้เราแบบเขาเรียกอะไรอะคือเหมือนกับ
หมดเวลา
ในหน้าที่การงานของเราแล้วก็การดูแลครอบครัวของเราเราต้อง fulfill เรื่องนี้ให้ได้ก่อนพอพอเราทำเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเราโอเคละดูแลครอบครัวเราได้ละต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ที่เราจะต้อง
แล้ว
อ่าดูแลคนรักหรือว่าครอบครัวของเราต่อไป
ก้อยจ๋าพอเห็นว่าอัพรูปหวานมีถือปงถือลูกโป่งอะไรเงี้ยแฟนคลับก็อยากแบบเมื่อไหร่จะมีข่าวดีอะไรอย่างงี้
อืม อ๋อตอนนี้คงยังค่ะยังไม่มีแน่ๆค่ะทำงานก่อนเก็บเงิน